เอ้า ยายลาเจ้าเฮ็ดหยัง
โอ้ สิติดเตาเผาปลา ลุงเพิ่นว่าเพิ่นสิเข้ามากินข้าว เลยบ่ทันได้มีแนวสิให้เพิ่นกิน ก็เลยว่าไปตลาดซื้อปลา สวัสดีค่ะ ยายราพาทำ มื้อนี้ยายราสิเฮ็ดเผาปลาพี่น้อง กินนำกันเด้อ เผาปลานิลตัวใหญ่ๆ เฮ็ดแปะซะ ยายราก็เลยมาติดเตา ฝนก็ตก เอาไว้ข้างนอกเลย บ่ติดแหน่ ฝนริน มาได้สิติดเตา ติดไฟ เผาปลาจักไฟสิติดหรือสิบ่ติด ติดเตาก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปตำน้ำจิ้มไว้ แล้วก็สิเผา ไฟเป็นก็เผา ตำน้ำจิ้มหวานพี่น้อง มีน้ำจิ้มหวาน น้ำจิ้มส้ม บ้านเผาปลา ปลาเพิ่น จ้า แม่ย่าก็เลยสิเฮ็ดน้ำจิ้มไว้ ยามเพิ่นมาค่อยสิผสม ตำไว้ น้ำจิ้มส้ม น้ำจิ้มนี่ ในครก เอาในครกนี่ จากนั้นก็สิปรุงผสมเอา ใส่พริกใส่หยังเอาโลด ใส่น้ำ ใส่พริกปรุง ใส่ไว้ เตรียมเครื่องไว้ ยามนั้นเราค่อยปรุงเอาเลยพี่น้อง ง่ายดี ตักอีกนิดนึงพอ ใส่หลายเด้ ตัวนั่น เตรียมน้ำจิ้มเปรี้ยวพี่น้อง ยายรามีรากผักชี กระเทียม พริกจินดาแดง จ้ะ ยายราสิตำ เกลือ มีมะนาว มะนาว แล้วก็มีน้ำเกลือ จิ้มส้มจ้ะ ตำน้ำจิ้มส้ม เป็นเปรี้ยว จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นล่ะ เฮ็ดเผ็ดดอก มีผู้กินเผ็ดได้จักคน รสชาติ ล่าอบเกลือพี่น้อง เบิ่งดู พี่น้องเอ้ย ปลานิลมีแต่ตัวใหญ่ๆ ยังไงสิกินเหลือ <laughs> มีแต่ผู้เฒ่าจ้อยได้ล่ะ ผู้ไม่กินนำกันก็ได้ บ่ได้ว่ามีผู้กินเก่งเด้ <laughs> น่ากะสิย่างตัวบาด ย่าง อบเกลือไว้ ก็สิย่าง นาฬิกาจักโมง โมงสิย่างเลยเนาะ เอามา เอา ถ้าสิเอาปลาใส่ถังไว้เนาะ ใส่ทีละสองตัว ปิด เดี๋ยวตอนนี้มาห้องนี่ อันนี้ มันตำ ลูกปลาตัวใหญ่ออกมาได้ทั้งน้ำ ทั้งหนาน้ำ
มันสิบ่หวาน
โอ้ย มันดี ปิดไปเลยบาดนี้ มันอังอยู่นี่ นี่ก็ตัวนี้ บ่ได้ จับบ่ได้ ปลาแม่นี่คือบ่แข็งแรง ใส่อีกตัวหนึ่ง กายไว้ กายมือไว้ ปึ๊บ ปึ๊บ เอาถังไว้ โอ้ย ฉันก็มันหมด โอเคนะ อ๋อ อันนี้ มาบาดนี้มากิน สุกแล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มากิน กินปลาเผา ป้ากับลุงเพิ่นเข้ามาหา ก็เลยเฮ็ดแนวกินทาผักบุ้ง หาแม่ผักบุ้ง เอา
โอ้โห
แซ่บบ่ ตำบักหุ่ง
ยาย มันก็จะพูดนะ ข้าอยู่ดอกผู้ใดแขวดี อยู่สาผู้แขวดี แขวผู้ดีนี่ ไม่
เอาลงเห็นชัด
ของ
แขวปวดแล้วได้เลยนะ
กินได้หลายคน
กินอีก มา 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 กินอีก ตา มา
หลายๆ คน นักเอากินได้หลายลูกปลา
โอ้น่ะ โอ้ย จะแซ่บให้ โอ้น่ะ
เนาะ
ว่างไป เอามือโลด ทำยังไง
มือโลด
มือโลด
สภาพโควิด
มันไปคือ
มันค่อยแซ่บจ้ะ
ปลาใส่เห็นบ่
เฮ็ดละเมียดเลียดไว้
ผักใส่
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 ความแซ่บ
ความแซ่บความอร่อย อ้าว อันนี้
โอ้น
เอา หลาย
เข้าปากกันสิบ่ลง
ปากแซ่บหลาย มาแซ่บมาเบิ่งนี่ตาเนี่ย มันกินเมี่ยง เขาเอิ้นเมี่ยงมา
เมี่ยง
เขาเอิ้นเมี่ยง หุงใส่
มีสองน้ำจิ้มเด้อป้า นี่น้ำจิ้มหนึ่ง
เอามาหุงเอา
ไปเลยก็ละ เออ
โอ้
โอ้ย
โอ้ นี่บาดเลย ครับ คือว่า
เอายายล่าเจ้าเฮ็ดดูบาด
มันบ่เป็นไร ยำบ่ได้เด้แขว
เอ้ย เฮ็ดยำบ่ได้ก็เลียเลียลึดเลยจ้ะ
ปวด
มันต้องเฮ็ดกระดกกระดก
เอา เอา ก็สิเฮ็ดคือเพิ่นน่ะ แต่ว่ายายล่าปวดแขว กินบ่ได้ว่าสิไปถอนอยู่นี่
โบ้
ครับ ครับ
ครับ
สองตัวมันมากเหรอ ยังบ่เหรอ จงไว้มา
โอ้ย เดี๋ยวต้องหลายตัว แย่อยู่ นี่อีกตัวหนึ่ง คุณกินเลย ผักบุ้งก็มาแล้วจ้า พี่น้อง ผักบุ้ง สวัสดีพี่น้องแม่ เออ น้องดำก็มา
อ้าว สวัสดี เออ
รูปหล่อเด้ ลูกชายหล่า รูปหล่อ
มาเบิดทุกคน มื้อนี้ร่วมญาติกันกิน
ครบหน้าครบตา
จ้า ครบหน้าครบตาจ้า ผักบุ้งกินให้พี่น้องเบิ่งดู
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
เวลา
เอ้ย
เออ
ดำมานั่ง
พี่โดม
เออ
คุณลุง พี่ราม
บ่
ผักบุ้ง
เอามาอีก เอาเก้าอี้มาอีก นั่นเก้าอี้ตัวนั้นเขา
แม่ผักบุ้งก็มานะ
เดี๋ยวคุณป้าจะไปเอาตัวนั้นมา
รีบกิน
ในเตาตัวนี้